การศึกษากันชั่วคราวหมายความว่าเอาไว้เป็นเครื่องนำไปพืตปฏิบัติแต่สำหรับเรื่องบุคคลตัวอย่างนี้วันนี้ก็จะไม่ขอนำพระสูตรมากล่าวจะนำเรื่องราวที่ผมเองผ่านมาเป็นการตายวาระที่สองได้ย่ลืมว่าก่อนที่ผมจะตายผมมีความเคารพ ในประธรรมส่วนหนึ่งทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความมาจบทั้ง8 4 0 0 0พระธรรมขันธ์นั่นก็คือใช้คำภาวนาว่าพุโทโธเป็นปกติแต่สำหรับว่าตอนหลังนี้ตอนที่ขณะที่มาบวชหลวงพ่อปานมีกฎให้ปฏิบัติคือหนึ่งในจารณะ15บประการ ต้องทรงกำลังให้ครบถ้วนปรายการที่สองบารมีสิบราการต้องทรงกำลังไปจำใจรายการที่สามกรรมฐานสี่สิบอย่างต้องรู้ครบถ้วนบริบูรณ์และก็ทำได้เรายการที่สี่จะต้องมีจิต ประกอบวิรีกิจของสงฆ์ทุกอย่างที่จะพึงกระทำใน,นเวลานั้นเป็นเวลาที่ผ่านมาจากการตายวาระที่หน่งแล้วเข้ามาอุปสมบทแต่ว่าในเวลาที่จะพบกับความตายครั้งที่สองนี้ผมไม่ได้อยู่ที่วัดบานนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอย,ยุธยาเพราะว่าเวลานั้นหลวงพ่อปานมรรณภาพแล้ว ต้องไปศึกษาพระบาลีอยู่ในกรุงเทพภาระในเวลานั้นบรรดาท่านทั้งหลายผมมีภาระหนักมากหนึ่งต้องปกครองพระอยู่40องค์เศษแลบริการในสองพระองค์หนึ่งในวัดนั้นก็มีกฎว่ารับลูกศิษย์ได้องค์ละสองคน ก็มีเด็กครู้สิทธิ์ที่มีประจำอยู่80คนเศษภาระของผมต้องปกครองด้วยและก็เลี้ยงดูด้วยเป็นนักเทศเทศได้เงินปีมากๆแต่ก็ไม่เคยมีเงินเหลือเพราะว่าสมัยนั้นพระในกรุงเทพมีความลำบากมากบินาบาตไม่พอฉัน จะพอก็แต่เพียงตอนเช้าเท่านั้นตอนเพลนไม่มีโ <c oughs> ดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสำหรับเด็กวัดก็เป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาพ่อแม่เขาไปฝากเขาก็รับรองทุกอย่างเรื่องอ,งอาหารการบริโภคไม่ต้องเกี่ยวข้องเขาจะส่งอาศัยได้ที่อาศัยนอนเท่านั้นแต่เมื่ออยู่เข้าจริงๆ ก็ปรากฏว่าอย่างดีแกก็ห่วงอยู่สองเดือนนอกจากนั้นก็เป็นภาระของผมเมื่ออยู่ด้วยก็จําจะต้องเลี้ยงต้องดูเป็นภาระหนักฉะนั้นเงินจากการเทศการสวดไม่เคยเหลือติดกระเป๋าเป็นค่าอาหารการบริโภคดีไม่ดีเสื้อกางเกงแกไม่มีค่ารถไม่มีก็ต้องให้ไปด้วย นี่เป็นอันว่าเขาลูกไปมอบให้แกวัดจริงๆไม่ได้ส่งเสียลูกเป็นส่วนใหญ่และนอกจากนั้นงานปกครองก็หนักเป็นครูสอนนักธรรมด้วยแล้วก็ต้องเรียนบาลีด้วยภารกิจแห่งการทำสมณธรรมเกือบจะไม่มีกำลังจิตในตอนนี้ก็ทรงอยู่เพียงว่าในขั้นอุปจาระสมาธิบ้าง บางทีก็อาจจะถึงฌานสมาบัติบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ดีนักถ้าจะพิจารณาตัวเองและรู้สึกว่ามันจะพล่องพองไปมากในเมื่อมีภาระมากมีกิจมากอย่างนี้การที่จะใช้เวลาจเจริญสมณธรรมโดยเฉพาะมันก็ทำไม่ได้แต่ถ้ว่าผมก็เป็นคนมีนิสัยอย่างหนึ่ง คือไม่ยอมให้อารมณ์ว่างเฉยๆเวลาว่างจากการงานผมก็ทํางานตามเรื่องตามราวของผมงานของผมก็คืองานของจิตดีไม่ดีเพื่อนๆมาคุยด้วยกันบางครั้งผมก็เกือบจะฟังไม่รู้เรื่องก็ห่วงกำลังจิตคิดว่าความดีที่ได้ศึกษาไปจากหลวงพ่อปานมันจะสูญเสียไปหมด แต่ไดาว่าการที่จะใช้เวลาที่ปปฏิบัตินั่งเจริญสมาธิมันมันหาไม่ได้ได้อยก็เวลาว่างคือเวลาเดินขณะตอนเช้าไปบินธบัตินี่เป็นโอกาสสำคัญ <c oughs> ตั้งแต่เดินไปถึงเดินกลับ <c oughs> ก็พยายามรักษารมอยู่ตลอดเวลาเวลาฉันอาหารฉันองค์เดียวไม่มีใครขบกวน พอพระรู้สิ์ฉันออกไปเวลานั้นก็ใช้เวลาอีกเป็นเวลาหนึ่งที่ใช้เวลาที่พิจารณาเป็นอาหารเรปฏิรกูดสัญญาแล้วก็มีความรู้สึกอยู่ว่าคนที่กินข้าวอยู่อย่างนี้ mm. เช่นเดียวกับผม mm. เขากินกันมามากแล้วก็ตายไปจำนวนนับไม่ถ้วนดังนั้นการกินของเราจรึงไม่มีความหมายในเรื่องรสอร่อย มีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือกินเพื่อย,ยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้นแล้วคิดอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายอย่างกับชาวบ้านเขาตายแล้วความตายของเราจะไปทางไหนมันก็เป็นเรื่องของกฎของกรรมงานหนักมากดีสดุดการเรียนบาลีบรรดาท่านหลายหนักมาในการท่อง แล้วก็ต้องหนักติการซ้อมซ้อมเรื่องของตัวเองที่จะต้องไปเรียนเมื่อเรียนกลับมาแล้วได้รับคําสั่งสอนจากครูบาอาจารย์ก็ต้องกลับมาซ้อมเพื่อความทรงจําให้ความรู้ทรงตัวและก็ต้องทําการบ้านสําหรับการสอนก็ต้องเตรียมการสอนในการดูหนงังสือ แล้วก็เตรียมปัญหาไปเพื่อนักเรียนนักศึกษากลับมาก็ต้องนำปัญหาเองนักเรียนนักศึกษามาตรวจ <c oughs> เป็นอันว่าเวลาวันหนึ่งวันหนึ่งหาเวลาว่างยากเต็มทีเรื่องที่จะใช้เวลาไปเที่ยวตรมันไม่มีจะมีเวลาอยู่นิดเดียวคือเวลาประมาณ18บนิกาถึงสิบเนา,าิกา ก็จะหาเวลาไปเดินเล่นลอรอบๆบบริเวณวัดเพื่อจิตใจมีรมโปรง่งหลังจากนั้นจิตก็จมอยู่กับตำราตลอดเวลาเมื่อว่างจากตำราก็ใช้จิตกำหนดจิตรักษาอารมณ์จิตเท่าที่จะพึงทำได้ถ้าดูอการจริงๆแล้วผมว่าผมเลวลงกว่าเกา่าถ้าจะไปเทียบกับอารมณ์ ก็รู้สึกว่าอารามันว่างว่างชอบกลเวลานั้นผมรู้สึกว่าจะเป็นคนพูดน้อยมีคนหลายท่านด้วยกันที่เขามาพบในตอนหลังเขาบอกว่าไม่คิดเลยว่าพระองค์นี้จะบวชอยู่ได้นานเพราะว่าในเวลานั้นเวลาเดินปิณธบับตจะอยู่ที่ไหนก็ตามผมเป็นคนเฉย เวลาจะพูดก็พูดโดยธรรมโดยเฉพาะในกิจที่จำเป็นโดยมากไม่พยายากจะพูดกับใครทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากลัวเกสรจะร่วงคำว่าเกสรก็คืออารมณ์ของสมาธิและวิปัสสนาญาณตอนนี้ดีไม่ดีไม่ร่วงเอาเฉยๆ สิ่งที่เราวังที่สุดก็คือนิวนรห้าประการนี่เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากเพราะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราบวชที่านเรียกว่าเนคขมะบรมีถ้าราับลอยให้นิวนรห้าประการนี้เป็นเจ้าประจำหัวใจของเราเราก็ไม่สามารถจะเรียกตัวได้ว่าเนคขมะบรมีแน่นอน และอีกบริการหนึ่งนั่นก็คือบารมีสิบเจรณะสิบห้าระการรวมความว่าสิ่งทั้งหมดนี้จะต้องทรงตัวอยู่เป็นปกติแล้วการพิจารณาร่ารงกายว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราอันนี้ก็ต้องทรงตัวอยู่เป็นธรรมดา แต่มันก็ทรงได้ดีไม่มากเพราะใจมันก็ไปห่วงตำราสำหรับเรียนห่วงตำราสำหรับสอนรวมความแล้วรู้สึกว่าตัวเลวกว่าเก่าแต่ได้ว,ว่าธนาลายวันปีนั้นถ้าผมจำไม่ผิดมันหลังสงครามโลกครั้งที่สองนี่ผมจำไม่ได้แน่นะ ว่าจะเป็นพอสเอท่าไหรเพราะว่าไม่ได้จดพอสอมา <c oughs> เรนนั้นว่าวันหนึ่งในตอนเช้าความจริงเวลานั้นไอ้โรคระบาดหนักมันก็เกิดกับประชาชนเหมือนกันเวลานั้นเขาเป็นโรคไทฟอยกันมากอย่าลืมว่าผมตายครั้งที่หนึ่งนั่นก็คือมีโรคอหิวามาก ครานี้โรคไทฟอยเล่นงานชาวบ,บ้านหลังสงครามโลกค,ครั้งที่สองยารักษาโรคยังดีไม่พอยังไม่ค่อยจะมีเพราะยาของเราขาดวันหนึ่งผมฉันยาขนาดหนึ่งยาขนาดน,นี้เป็นยาเขาบอกว่ายาดีมากถ้าใครกินเข้าไปแล้วก็จะมีความสุขเป็นยาต้ม แต่ความจริงก็ไม่ได้กินแต่ผมคนเดียวคนอื่นเขากินกันมาก่อนในคณะที่อยู่ร่วมกันทุกคนก็บวรยายขนาดน,นี้กินแล้วมีความสุขมีความสบายท้องโปรง่งใจโปรง่งสมองโปรง่งเหมาะแก่นักเรียนนักศึกษาและท่าน่ใชัยสมองพระอื่นกินแล้วมีความสุขผมก็ลองบ้าง พระเทอรินมาให้ตามที่ท่านท่านเคยฉันมันก็ไม่มากไปไม่ประมาณของมันก็ประมาณอยู่แค่ประมาณครึ่งถ้วยชาไม่น่าจะมีเป็นโทษแต่พอฉันยาขนาดน,นั้นเข้าไปไม่นานใช้เวลาประมาณสักสิบห้นาทีท้องก็เริ่มทายหนักทายสามครั้งหมดแรง ตอนหมดแรงนี้เองจิตวิวมีอาการเหมือนกับมีอาการครั้งแรกจำได้แต่ถ้ว่าความรู้สึกปวดมนในท้องมันมีอยู่บ้างก็ใช้กำลังใจเขา้าขมเท่าที่จะพึงทำได้ตอนที่ใช้กำลังใจเขา้าขมนี้รู้สึกว่าไม่หนักเพราะอะไรทุกเวทนานหนัก มันทั้งเสียดทั้งปวดในท้องอาการเหมือนเดิมนี่เป็นอันว่าผมกล้าพยากรณ์ได้ว่าถ้าผมจะตายจริงๆมันก็เอโรคเกี่ยวกับลำไส้เรียกับเพาะนี่แหละเพราะถ้ามันจะเอาตายคราวไหน <c oughs> คราวใดที่จะมีการอับปางของชีวิตมันก็เป็นโรคกระเพาะนี่เป็นเรื่องสำคัญเป็นอันว่าการป่วยคราวนั้นทั้งปวดทั้งเสียด ว่าการปวดเสียเริ่มขึ้นตอนนี้เองบรรดาท่านทั้งหลายกำลังใจก็มีความคิดว่าชีวิตของเราคราวนี้เราอาจจะตายก็ได้ยังไงยังไงเราก็ต้องตายแน่เพราะว่าสภาพการมีเบืนครั้งแรกไม่ได้ผิดกันเว้นไว้แต่ว่าการเป็นคราวนี้รวดเร็วกว่าเก่า ก็นอนลงไปยาจะฉันมันก็ไม่มีเพราะหลังสงครามโลกครั้งที่สอง <c oughs> มียาแก้อื่นไม่มีก็มีแต่ยาหอมเล็กๆน้อยๆก็ฉันเข้าไป <c oughs> เวลานอนป่วยลงไปจริงๆกลับจิตมีความรู้สึกสบายทุกขเวทนามันเกิดขึ้นกับกายอย่างมากแต่มีความรู้สึกว่าเราอาจจะตายก็ได้ นี่มันมีความรู้สึกว่าเราจะตายก็ตัดสินใจว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรทั้งหมดเป็นของเราแม้แต่ร่างกาย็นนี้มันก็กําลังจะพังเป็นวาระของมันแต่ว่ามันจะมีสภาพเป็นอย่างไรเป็นเรื่องของมันแต่การตายคราวนี้เราก็ไม่ได้มีความมุ่งหมายว่าจะไปไหน เพียงรักษากำลังใจให้เป็นสุขเวลานั้นร่างกายถึงจะมีทุกขเวทนาหนักแต่ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่ผมคิดว่าผมเลวลงแต่พอจิตเข้าจับเข้าถึงระดับนี้ปรากฏว่าจิตมันมีกำลังดีขึ้นดีขึ้นตรงไหนมันมีความโปร่งมีความสบาย ทุกเวทนาใดๆที่ปรากฏก็ไม่มีความรู้สึกตอนนี้เขาเรียกกันว่าอารมณ์ที่เราสะสมไว้ทีละน้อยน้อยตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก <c oughs> มาถึงตอนเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่กับหลวงพ่อปานใช้อารมณ์เครียดแต่ว่าเวลานี้อารมณ์ถอยลงเพราะมีภาระมากเข้าใจว่าจะเลวลง นี่เพราะสายการสั่งสมตัวที่เล็กๆละน้อยในการเจริญสมถาวิปัสนาแน่าสัยเมตตาบารมีที่เคยปฏิบัติมันก็มารวมตัวกันแทนที่จะหนักในด้านทุกขเวทนากลับมีอารมณ์จิตสบายมีความโปรง่งอารมณ์จับจูแต่เพราะคำว่าพุโทโธ พอจิตจับคำว่าพุทโธคนนึกว่าพระนามนี้เป็นพระนามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเราจะไปที่นั่นถ้าวาสนาบาร,รมีมีไม่ถึงก็จะขอพยายามไต่เต้าไปทุกขันจนกว่าจะพบพระพุทธเจ้าให้ได้ <c oughs> นี่เป็นอนุ่ากกำลังใจของผมก็ของผมก็ยังถือพุทธานุสติกรรมฐานเป็นสําคัญถึงแม้เวลานี้ก็เหมือนกันผมยังไม่ได้ทิ้งเวลานั้นรู้สึกว่าสายตามองสั้นเข้ามาทีละน้อยดันน้อยมองที่แรกเห็นไกลขนาดเดิมต่อมามันสั้นเข้ามาทุกทีทุกที สั่นเข้ามาจนกระทั่งพระกับเนนนั่งอยู่ข้างๆมองไม่เห็นพระไม่เห็นเนนแต่จิตใจก็จะมีความโปรง่งจิตใจมีความสุขทุกขเวทนาไม่ได้เบียดเบียนตอนนี้ถ้าจะพูดกันก็ถือว่าจิตอารมณ์จิตเป็นฌานนั่นเอง นี่ท่านนั้นหลายจนจำไม่ว่าอารมณ์จิตที่เป็นฌานน่ะไม่ได้หมายความว่าเคร่งเครียดตัวแข็งเมื่คนจะตายไม่เจงันก็คืออารมณ์ใจสบายอารมณ์ใจที่ไม่ยุ่งกับทุกขเวทนาเขาเรียกกันว่าอ,อารมณ์อุเบกขารมณ์ <c oughs> ตอนนี้ขอท่านนันปรดทราบว่าเป็นเรื่องของฌานโลกีโดยเฉพาะใจมีความสุขใจมีความสบาย ในอากาศหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นแพรวพราวไวิวยเทวดาในพรมเทวดานางฟ้าบางคนก็ไม่ยกมือไหว้บ้างบางท่านก็มานั่งกใกล้ๆเอามือลูบเอามือไล่บาง <c oughs> บางท่านก็สนทนาปราศัยที่ขวบาจาที่ไพเราะทำให้ลืมร่างกายลืมทุกขเวทนาทั้งหมด ตอนนั้นมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าร่างกายมันใหญ่โตมากเหมือนกับถ้ำลูกใหญ่แต่ว่าตัวของเราจริงๆนั่งอยู่ในถ้ำมันมีเครื่องประดับแพร่าวมีสภาพเหมือนพรมแต่ว่าสวยมากคราวนี้ร่างกายสวยกว่าควาวกร่อนมากนี่ทำยังไงตอนนี้ก็มานั่งตัดสินใจ ว่าเราควรจะอยู่ต่อไปหรือว่าควรจะไปเสจากร่างกายอันนี้เรื่องความหยาย่วงใยร่างกายไม่มีในขณะนั้นใจมีความสุขกายใหม่ที่ได้มาสวยสดงดงามมีความเบามีสภาพเป็นสุขไม่มีความหนักเหมือนกายเก่า เห็นกายเก่าโตเท่าถ้ำของพวกเขาพวกเขาหนึ่งกว้างขวางมากต่อมาก็มานั่งตัดสินใจใหม่ว่าถ้าข้าพเจ้ายังจะควรอยู่หรือควรไปถ้าหากว่าจะควรจะไปก็ขออย่าให้มีอะไรปรากฏขึ้นถ้าหากว่าควรจะอยู่ต่อไปขอฉับพลันรังสีรัศมีหกากายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าควยพุ่งมาเป็นเพดาน พออธิษฐานเสร็จก็ปรากฏว่าฉับพันณรังสีรัศมีหัวกายขขง,งองสมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจาพพ้าผู้มาเป็นพันดานทรงอยู่ประมาณห้านาทีก็หายไปก็มานั่งคิดในใจว่าการอยู่ต่อไปกับการไปคราวนี้นี่ใครจะดีกว่ากันมันยังไม่แน่ถ้าอยู่ต่อไปถ้าเลวกว่านี้หรือเท่านี้เราก็ไม่ควรอยู่ อยู่ไปก็เหน็ดเหนื่อยขาทุนบเปบ่าวถ้าอยู่ต่อไปจะดีกว่านี้ก็ควรอยู่ยิงได้อธิฐานอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าอยู่ต่อไปถ้าจะมีวาสนาบารม,มีในด้านสมณธรรมเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ไม่เคยพูดถึงถ้าจะดีกว่านี้ก็ขอได้โปรดให้มีทักษะฉับพรันรังสีสงรัศมีบระการ ขององค์สมเด็จพระวิชิตามารป่วยพุ่งมาแล้วก็วนเป็นทักษิณาวัตรถ้าอยู่ต่อไปจะมีความดีเท่าเดิมแลอเร็วกว่าเดิมก็ขอพระพระสม,มีท่านอปการจงยาปรากฏพระดิฐานเสร็จก็ปรากฏว่าฉับพันรางสีรัศมีหประการพระองค์สมเด็จพระวิชิตามารป่วยพุ่งมาแล้วก็วนเป็นทักษิณาวัตร เป็นอันว่ามีความเข้าใจว่าถ้าอยู่ต่อไปความดีจะดีกว่าเดิมจึงได้ตัดสินใจอยู่พอตัดสินใจอยู่ในขณะเดียวกันั่นเองเมื่อฉับพันรังสีรัศมีหบระการขององค์สมเด็จพระิชิตมานหายไปก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งนุ่งขาวห่วมขาว แต่ความจริงท่านบอกภายหลังว่าน,นุ่งเหลืองห่มเหลืองเห็นเป็นขาวเอายาก้อนหนึ่งมาถวายเพราะว่านี่มนฉันยาก้อนนี้รับยามาฉันมันมีรสเหมือนกับดินธรรมดาท่านก็บอกว่าร่างกายที่ป่วยคราวนี้ขาดธาตุดินธาตุดินบกร่อง เมื่อฉันยาเข้าไปแล้วแต่ยานี่รสเหมือนดินไดกลิ่นหอมเป็นพิเศษแล้วนะท่านก็บ,บอกว่าวันมรืนนี้ที่รับเทศไว้ที่จังหวัดสมุทรสงครามไม่ต้องให้ใครไปแทนฉันยานี่หายร่างกายจะมีกำลังจึงได้เรียนถามนั้นว่าท่านคือใครท่านผู้นั้นยิ้มท่านก็ถามว่าจำโยไม่ได้หรือ นิยมมาในเขตพระก็เลยตุ้งนุ่งผ้าเหลืองห่มเหลืองแต่ความจริงเครื่องแบบของโยมจริงๆเมื่อเข้าเครื่องครบมันเป็นสีเขียวเท่านี้ก็เป็นทราบชัดว่านั่นท่านบนนั่นคือพระอินทนั่นเองเพราะว่าพระอินนั่นท่านเคยรับรองว่าท่านเคยเป็นบิดามาหลายแสงกับก็เก็หลายแสนชาติเหมือกันว่ากันนานนะัก เมื่อท่านยาทให้สัญญาแล้วท่านก็นถอนตัวกลับตอนนี้ก็มีความรู้สึกตัวขึ้นมาไม่ทราบว่าเวลาการมันผ่านไปสักกี่ชั่วโมงเพราะว่าบริเวณนั้นทั้งคนทั้งพระทั้งเนนเต็มไปหมด <c oughs> เขาแจ้งบอกว่าท่านตายไปทั้งหลายชั่วโมงความจริงก็ต้องคิด ว่านั่นมันยังไม่ตายทําไมเขาจึงรู้สึกว่าตายแล้วเมื่อความมีความรู้สึกกมาก็รู้สึกว่าเรี่ยวแรงนี่มันดีผิดปกติดีเสียกว่าเดิมเมื่อก่อนที่ยังไม่ป่วยสิอีกยิงถามท่านนันหลายเหล่านั้นว่าทําไมท่านจึงบอกว่าตายแต่ความจริงผมไม่ได้ตายผมมีความรู้สึกอยู่เสมอนี่นก็มีหมออยู่ใกล้หมอเขาก็บอกว่า ท่านตายแน่ครับผมมานี่อยู่ช่วยแก้อยู่ตั้งนานทํายังไงยังไงอาการไข้อาการของท่านก็ไม่ดีขึ้นผมคือคิดว่าจะไม่ฟื้นแต่ว่าอยู่ดีๆท่านก็กลับมีลมให้ใจขึ้นมาเฉยๆต้องตายแน่เวลานั้นก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้มีพระคุณใหญ่ท่านหนึ่ง <c oughs> นั่นก็คือท่านสมเด็จพระพุทธ,ธาจารย์ว่านงคารามเชื่อเป็นพระที่ควรกับการบูชายอย่างยิ่งมีปฏิปทาคล้ายครืองหลวงพบานเมื่อในขณะที่ปรากฏ่ารมปลานไม่มีที่กาเรียกมาตายตอนนั้นท่านมีวันชาไว้ว่าจงอย่ายุ่งกับร่างกายของพระองค์นี้จึงขวาจะได้รับคำสั่งให้ใจการศพก ถ้ายังไม่ได้รับคำสั่งให้จัดก,การศพเมื่อไรห้ามแตะต้องกายปล่อยให้นอนไว้อย่างนั้นใครจะเข้าไปยุ่งแต่ว่าถ้าจะให้การรักษาพยาบาลทำได้ทำการแก้ไขทำได้แต่ว่าการคิดว่าจะมัดสัยกระสังจาบน้ำฝนที่ยนานะจะอาบน้ำศพที่จัดก,การเผาห้ามคิดนี่เป็นอันว่าพราะคุณเจ้ารูปนี้เป็นพระที่ควรก,การบูชา อง์นี้นะี่ะไม่มีใครรู้ท่านว่าท่านเป็นอะไรรู้แต่เพียงว่าท่านเป็นเจ้าคุณท่านเป็นสมเด็จแต่ด้ว่ากําลังจิตของท่านที่บรรดาท่านทาั้งหลายหากว่าท่านไม่มีความรู้พิเศษจริงท่านก็ต้องยอมให้เขาจัดการศพดีไม่ดีผมเมื่อขณะที่มีความรู้สึกก็อาจจะถูกสายกระสังมัดตรึงจนจงขยับตัวไม่ได้ และก็อาจจะตายไปเพราะสายกระสังรัดคือให้ใจไม่ออกก็ได้อันนี้ชื่อว่าเป็นการตายครั้งที่สองแต่ตายแล้วยังไม่ไปคิงแค่แค่ตั้งท่าว่าจะไปที่นำมาเล่าให้แก่บรรดาท่านอั้ไหลายได้รับทราบก็เพราะว่าการทรงจิตอยู่ในจรณะ15บารมี10อิทธิบาทสี แล้วก็พรมีหารสี่การละอกติสีเป็นความดีที่สามารถจะทำตนของตนให้เป็นที่พึ่งแก่ตนได้เป็นอย่างดีตามที่องค์สมเด็จพระจินาสีบริมศาสนดาสมมาสัพพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน โกหนาโธบโรสซียาใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้แล้วก็เมื่อเราฝึกฝนตนดีแล้วไซเราก็จะได้ที่พึ่งอันบคุคคลพึ่งได้โดยยากนี่เวลามันจะหมดเลยไม่พูดถึงเวทถึงบาลีเป็นอันว่าสำหรับเรื่องกายตายในวาระที่สองนี้เวลาหมดแล้วนี่ท่านก็ต้องขอระงับไปก่อน